สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6ทุกคนนะคะวันนี้ก็พบกับคุณครูกัญญาพัชมญาติอ่อนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของพ่อขุนรามคำแหงเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยนะคะเนื้อหาของบทเรียน การเรียนรู้เกี่ยวกับการทำความดีตามแบบต่างๆเรื่องราวของบุคคลตัวอย่างซึ่งข้อคิดเหล่านี้สามารถนำมาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้จุดประสงค์การเรียนรู้อธิบายเรื่องราว เกี่ยวกับประวัติของพ่อขุนรามคำแหงได้เห็นคุณค่าของพระราชกรณียกิจของพ่อขุนรามคำแหงวิเคราะห์ข้อคิดจากประวัติของพ่อขุนรามคำแหงและนำข้อคิดดังกล่าวไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนักเรียนพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว เราไปชมประาวัติพ่อขุนรามคำแหงพระมหากษัตริย์ของไทยสมัยสุขโขทัยกันค่ะเล่าเรื่องกษัตริย์ไทย สมัยสุขโขทยัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สในสมัยสุขโขทยัยพระองค์ทรงรวบรวมอาณาจักรไทยขึ้นเป็นปึกแผนกว้างขวางทั้งยังได้ทรงประดิษฐ์ต,ตัวอักษรไทยขึ้นทำให้ชาวไทยได้สะสมความรู้ทางศิลปะวัฒนธรรม และวิชาการต่างๆสืบทอดกันมามากกว่า700ปีพอขุนรามคำแหงเป็นพระราชโอรสองค์ที่3ของพ่อขุนศรีอินทราทิตกับนางเสืองพระเชษฐาองค์แรกจินพระชนตั้งแต่ทรงพระเยาวพระเชษฐาองค์ที่2ทรงพระนามตามศิลาจารึกว่าพระยาบานเมืองได้เสวยราชต่อจากพระราชบิดา ื่อสิ้นพระชนแล้วพอขุนรามคำแหงจึงได้เสวยราชต่อมาเมื่อพอ่อขุนรามคำแหงมีพระชนมายุ1 9 0 0รษาได้ทรงทำยุธทธาถีมีชัยต่อขุนสามชนเจ้าเมืองชอดพอ่อขุนศีอินทราทิ์จึงทรงขนานนามพอ่อขุนรามคำแหงว่าพระรามคำแหงสันนิษฐานว่าพระนามเดิมของพระองค์คือราม พราะปรากฏนามเมื่อสวยราชแล้วว่าพ่อคุณรามราชสมัยนั้นนิยมนำชื่อปู่มาตั้งเป็นชื่อหลานในราัชาสมัยของพ่อขุนรามคำแหงเป็นยุคที่กรุงสุขโขทัยเฟื่องฟูและ,จะเจริญขึ้นกว่าเดิมเป็นอันมากระบบการปกครองภายในก่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยอย่างมีประสิทธิภาพ มีการติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศทั้งในด้านเศรษฐกิจและการเมืองภายฟ้าประชาชนอยู่ดีกินดีสภาพบ้านเมืองก้าวหน้าทั้งทางเกษตรการชนะระทานการอุตสาหกรรมและการศาสนาอาณาเขตของกรุงสุโขทยัยได้ขยายออกไปกว้างใหญ่ไพศาลพอขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช1826ทำให้ อนุชนไทยสามารถศึกษาหาความรู้ต่างๆได้สืบเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบันในด้านการปกครองเมื่อพอ่อขุนศรีอินทราทิศทรงขจัดอิทธิพลของ,ของเขมรออกไปจากเมืองสุขโขทยัยในปลายพุทธศตรวรรษที่18การปกครองของ,ของกษัตริย์สุขโขทัยเป็นแบบพ่อปกครองลูกพระมหากษัตริย์เปรียบเสมือนหัวหน้าครอบครัวใหญ่ปกครองพล,ลเมืองเสมือนลูกหลาน ช่วยให้มีที่ทำกินคอยป้องกันไม่ให้คนอื่นมาแย่งชิงทินถ้าลูกหลานทะเลาะวิวาทกันก็ตัดสินคดีความด้วยความเป็นธรรมและยิ่งไปกว่านั้นพ่อคุณรามคำแหงมหาราชยังทรงใช้พระพุทธศาสนาเป็นเครื่องช่วยในการปกครองโดยทรงสร้างพระแท่นมานังคศิลาบัตรขึ้นให้พระเถรานุเถระแสดงพระธรรมเทศนาแก่ประชาชนในวันพระส่วนในวันธรรมดา พระองค์ก็สเสด็จประทับเป็นประธานให้เจ้านายและข้าราชการปรึกษาราชการร่วมกันเมื่อประชาชนเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาและประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ดีที่ชอบการปกครองก็จะสะดวกง่ายดายยิ่งขึ้นในด้านความสัมพันธ์กับต่างประเทศพ่อคุณรามคำแห่งมหาราชทรงสร้างราชไมตรีกับพระยามังรายแห่งล้านนาและพระยางามเมืองแห่งพะเยาทางด้านเหนือ และทรงยินยอมให้พระยามังรายขยายอาณาเขตล้านนาทางแม่น้ำกกแม่น้ำปิงและแม่น้ำวงังได้อย่างสะดวกเพื่อให้เป็นกันชนระหว่างจีนกับสุโคไทยและยังได้เสด็จไปทรงช่วยเหลือพระยามังรายหาชัยภูมิสร้างเมืองเชียงใหม่เมื่อพุทธศักราช1839อีกด้วยวรรณกรรมสมัยพ่อคุณรามคำแหงมหาราชสูญหายไปหมดแล้วคงเหลือแต่จารึกหลักที่หนึ่ง คุธศักราช1,835ถึงแม้จะมีข้อความเป็นร้อยแก้วแต่ก็มีสัมผัสคล้องจองกันทำให้ไพเราะเช่นในน้ำมีปลาในนามีข้าวลู่ทางเพื่อนจุงวัวไปค้าขี่ม้าไปขายเห็นข้าวท่านบอกใครพีนเห็นสินท่านบอกใครเดือดนับเป็นวรรณคดีเริ่มแรกของกรุงสุขโขทยัยซึ่งตกทอดมาถึงปัจจุบันโดยมิมีผู้ใดมาขัดลอกให้ผิดเพี้ยนไปจากเดิม จดหมายเหตุจีนระบุว่าพ่อคุณรามคำแหงมหาราชสวรรคตรในปีพุทธศักราช1841พระยาเลอไทยซึ่งเป็นพระราชโอรสสวยราชสืบต่อมาเป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากชมคลิปวิดีโอประวัติของพ่อคุณรามคำแหงนักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะแล้วนักเรียนอย่าลืมทำใบงานของครูนะคะหมดเวลาแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะกับห้องเรียนของค,คุณครูกัญญาภักดค่ะ